สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เดย์อีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนู อ่อมเนื้อวัวนะครับ อ่อมแบบขมๆนะครับ ขั้นตอนแรกก็ตำพริกนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่หอมแดงกระเทียมนะครับ แล้วก็ตะไคร้ข่านะครับ ตำน้ำพริก ทำ อ่อมนะครับ ซอยตะไคร้ข่าใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ พอตำเสร็จแล้วก็จุประมาณนี้นะครับ น้ำพริก ขั้นตอนต่อมาเราก็มาหั่น เนื้อนะครับ เป็นชิ้น เล็กๆนะครับ ได้ประมาณนี้ก็จัดใส่จานไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็
พอบ่เอาสมัครตักมา
มาตั้งหม้อนะครับ
มีขวดมั้ย
เราจะคั่ว
อืม
น้ำพริกที่เราตำก่อนนะครับ
สมัครอยู่ไส
คั่วให้มันหอมก่อนนะครับ ตัก น้ำพริกที่เราตำ มาผัดนะครับ เราผัดน้ำนะครับ แล้วก็คนให้ พริกที่เราตำ นะครับ พริกก็จะมี ข่าตะไคร้ หอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับ ผัดให้หอมแล้วก็เอา เนื้อที่เราหั่นลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้ เข้ากันนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ อ่อมสูตรนี้คือน้ำไม่เยอะนะครับ น้ำพอขลุกขลิกนะครับ ตามด้วย เพี้ยนะครับ เพี้ยลงไปนิดหน่อยนะครับ ความชอบนะครับ มันจะหอมนะครับ หอมเพี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับ นี่ตามความชอบเลยนะครับ ตามสไตล์ของใครของมันนะครับ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะครับ ใบมะกรูด แล้วก็มาใส่ผักนะครับ ผักก็จะมี ดอกแคนะครับ มะเขือนะครับ เรามะเขือมาหั่นนะครับ แล้วก็ต้นหอม นะครับ แล้วก็ ผักอีเลิศนะครับ หรือใบชะพูนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือลงไปก่อนนะครับ มะเขือมันจะสุกยากนะครับ ตามด้วยต้นหอมนะครับ แล้วก็ต้มไปเรื่อยนะครับ ตามด้วยลูกโดดนะครับ ลูกโดดคือพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูเอาไว้ใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยดอกแคนะครับ เสร็จแล้วก็ใบชะพลูแล้วก็ต้นหอมนะครับ ตามด้วยน้ำอีกหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ น้ำมันจะขลุกขลิกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ดีลงไปนะครับ ดีขมๆนะครับ อ่อมเนื้อก็จะเข้ากับขมนะครับ ตามด้วยเลือดนะครับ เลือดวัวนะครับ น้ำจะข้นนะครับ ตามด้วยผงนัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับ โรยด้วยข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วเราก็คั่วใหม่ๆนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ มันจะหอมข้าวคั่วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่อมเนื้อนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนเดอร์ด้วยนะครับ